ตามที่ท่านรองอธิบดีได้กล่าวไว้นะครับ และการจัดงานผมขออนุญาตเรียนนะครับ ในระหว่างที่กำลังบันทึกภาพกันนะครับ ครั้งแรกที่จังหวัดสงขลานะครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัตินะครับ จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 มีนาคมนะครับ ครั้งที่ 2 ที่อุบลราชธานีครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 เมษายน ครั้งที่ 3 ที่จังหวัดตากครับ 30 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคม และครั้งต่อไปนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ 23 ถึง 29 มิถุนายน และ จะเป็นจังหวัดต่อไปด้วยนะครับ ก็คือจังหวัดพังงานะครับ เป็นครั้งที่ 5 ของการจัดงาน ติดตามกำหนดการได้นะครับ ที่สื่อต่างๆของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ วันนี้เราก็ได้รับทราบถึงความสำคัญกันแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าซื้อครบ 2,000 บาท 1 สิทธิ์ต่อ 1 ท่าน ก็จะมีโอกาสได้รับเสื้อที่ระลึกนะครับ ของการจัดงาน OTOP ภูมิภาค 2022 ในครั้งนี้ด้วยนะครับ สื่อมวลชนบันทึกภาพกันได้เลยนะครับ ในครั้งนี้ โดยท่านประธานงานแถลงข่าวของเรา
เดี๋ยวมาขอไลค์ทีได้ไหม
ท่านสุรศักดิ์อักษรกุล
ขอไลค์นะครับท่านครับขอไลค์นะครับผมดีครับครับผม
รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติเป็นประธานชี้แจงรายละเอียดให้เราได้รับทราบกันนะครับ
มองกลางท่านครับครับพร้อมครับ1 2 3 ครับ
ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยประชาสัมพันธ์เผยแพร่ด้วยนะครับท่านผู้เกียรติครับขอเสียงปรบมือให้กับงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านผู้อำนวยการท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการและท่านผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้รับทราบถึงรายละเอียดของการจัดงานโอท็อป